ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านผมอยู่กับพวกเราทีมฟรีจีนนะครับผมครั้งนี้เราอยู่ที่ร้านจั่วนะครับผมทั้งฝั่งซ้ายฮะเป็นดราก้อนนะผมเล่นโดยคุณร้อยนั่นเองนะผมและทางฝั่งขวาฮะ boa hancock ฮะเล่นโดยผม Fury.D นั่นเองครับผม ก็เดี๋ยวระหว่างสับ deck พักชมสิ่งสวยงามสักครู่เดียวครับผม
ก็ขออนุญาตเข้าสู่ช่วงขายของตอนสับ deck นะครับผมก็สำหรับท่านใดนะที่อยากสนับสนุนทางช่องของเรานะผมตอนนี้มีระบบ Membership แล้วนะครับผมทุกท่านก็สามารถที่จะสมัครเข้ามาได้นะผมโดยที่จะมีราคา tier ตามนี้เลยนะผมที่ 30 บาท 50 บาทและ 150 บาทนะครับผมก็จะได้รับในส่วนของอีโมจิไว้ใช้เล่นกันได้ด้วยนะฮะและเพื่อเป็นการสนับสนุนตัวเจ้าของช่องและทีมตัดต่อนะครับผมหรือว่าท่านใดฮะอยากที่จะสนับสนุนมาโดยตรงเลยนะผมก็สามารถที่จะ donate ผ่าน tipme.com ตรงนี้ไปได้เลยนะครับผม
เลือกเรียบร้อยแล้วไปก่อนไปหลังเรียบร้อยแล้วฮะทางฝั่ง Fury.D เหมือนจะเลือกชื่อมูริแกนนะครับผมส่วนทางฝั่งของคุณร้อยดราก้อนฮะเลือกที่จะ keep นะครับผมมือนี้ฮะมากันที่เรื่องของ skill นะครับผมทางฝั่งขวาฮะ boa hancock ฮะ turn ละครั้งฮะ turn ของตัวเองนะครับผมถ้ามือมี5ใบหรือต่ำกว่าฮะเมื่อการ์ด character บนสนามนะครับผมออกด้วยเอฟเฟกต์นะครับผมออกจากสนามด้วยเอฟเฟกต์นะฮะจะได้จั่วการ์ด1ใบ นะครับผมส่วนทางฝั่งของดราก้อนนะฮะสามารถเอาด้งที่ติดอยู่ นะครับผม2ใบฮะย้ายไปที่ character ได้ตัวหนึ่งครับผม ทางฝั่งดราก้อนเปิดก่อนหนึ่งด้ง active แล้วผ่าน turn ฮะทางฝั่ง boa hancock ฮะ2ด้งแล้วก็ผ่านเหมือนเดิมฮะ เริ่มเนิบๆครับผมทางฝั่งของดราก้อนเคาะมาก่อน 5,000 ฮะได้เคาน์เตอร์ 1,000 ไปฮะ แล้วมาเป็นเบโรเปตี้ฮะ เปิด top 5ใบฮะหยิบเอาคณะปฏิวัติ1ใบขึ้นมือฮะแล้วหยิบมาเป็นลินเบิร์กครับผม และไล่มาอีก2ฮะเป็นลูฟี่ครับผมแล้วผ่าน turn เลยฮะ ลูฟี่ข้อ2ฮะมีเอฟเฟกต์การติดด้งอยู่ฮะ หลังจากนี้อาจจะชาร์จฟรีได้ครับผม แล้วจังหวะนี้ฮะ leader เขาก่อน 5,000 ฮะ ยังไงดีฮะ take ไปเลยฮะทางฝั่งดราก้อนแล้วไล่สี่ลงมาเป็น boa hancock ครับผม blocker ฮะจาก OP01 เลยทีเดียวฮะแล้วผ่าน turn ฮะ เข้า turn ทางฝั่งของดราก้อนนะครับผม เข้า turn จั่วฮะ มี5ด้งครับผม จังหวะนี้ทางฝั่งของโบอาเล่นค่อนข้างช้าฮะและลายสีลงมาฮะเป็นการาสึฮะ ลบ 1,000 ไปที่ โบอาครับผม leader ฮะ นี่ต้องแยกนิดนึงครับมีโบอา2ใบอยู่บนบอร์ดนะครับผมมี leader กับ character ฮะ จังหวะนี้หาเคาน์เตอร์แป๊บหนึ่งนะครับผม นะครับผมลบ 1,000 ฮะแล้วกดเอฟเฟกต์ของลูฟี่ฮะเอาโดง2ใบมาติดฮะแล้วกดมา 5,000 ฮะที่ leader ครับผม ขอ 2,000 ฮะ จ่ายฮะ 2,000 ฮะไม่รู้ว่าจะโดนแรงกว่านี้หรือเปล่าฮะ ตามมาด้วยเบโรเปตี้ฮะแต่หวดมาแค่ ยังครับผม แจ้งก่อนว่าย้ายดงจาก skill ของดราก้อนฮะแล้วหวดเบโรเปตี้มา 4,000 แล้ว take มาครับผม แล้ว เป็น เลดร็อกฮะ trigger ฮะ เก็บเอาตัวของ คาราสึไปครับผมแล้วติด1ด้งมาที่ leader 6,000 ฮะ take ไปอีกฮะ โอ้โห บุกหนักจริงๆฮะคาราสึลงมาตัวเดียวฮะ life เหลือ3เลยฮะ แล้วจังหวะนี้ฮะ leader เคาะ 5,000 ตัดเบโรเปตี้ไปก่อนฮะ จังหวะนี้ไล่1ฮะมาเป็นรอบล็อกเกอร์ครับผม แล้ว เหมือนจะจ่าย4นะครับผม เลือกเป็นทาฟาก้ารอฮะเคาน์เตอร์ 2,000 ฮะแล้วดีดตัวเองขึ้นมือครับผม จังหวะนี้เอฟเฟกต์ฮะเนื่องจากว่ามือของทางฝั่งดราก้อนฮะมีอยู่6ใบฮะ ต้องเอามือ1ใบเก็บลงใต้กองฮะ นี่อธิบายเอฟเฟกต์ให้ฟังก่อนนะผมเอฟเฟกต์ของทาฟาก้ารอฮะ แล้วทางฝั่งของโบอาฮะ มี character refill นะผมไม่สนว่าเป็นฝั่งไหนนะฮะจั่วการ์ด1ใบฮะ แล้วติดดงให้กับโบอา blocker ฮะขวดเลยครับผมไม่บล็อกแล้วฮะแล้วเมื่อตีฮะผมมือ5ใบต่ำกว่าจั่วการ์ดอีก1ใบฮะ โอ้โห 6,000 ไปที่ลูฟี่ครับผม เอานะฮะ ขอ 4,000 ฮะ แล้วปล่อยไปเลยครับผม ผ่าน turn ฮะเข้า turn ทางฝั่งของดราก้อนครับผม บอร์ดโล่งๆฮะทางฝั่งดราก้อนฮะ แต่ว่าก็ยังมีตัว ลงมา rush ได้อยู่นะครับผมเนื่องจากติดแดงฮะแล้วติด2ลงให้ดราก้อนหวด 7,000 ไปที่โบอาก่อนฮะ จังหวะนี้ให้ blocker ไปเลยครับผม จะกลัวมันเป็นลูฟี่ rush ฮะ และจ่าย3ครับผม มาเป็นโซโลฮะเอฟเฟกของโซโลลงมา rush ได้ฮะแล้วก็เอฟเฟกของดราก้อนฮะย้ายดงจาก leader ไปติดที่ตัวของ โซโลฮะตีออก 7,000 ครับได้เคาน์เตอร์ไป 3,000 ฮะ แล้วลงซันจิลงมาฮะ โอ้โหซันจิเองก็มีเอฟเฟกในการติดดงให้ตัวเองฮะแล้วบวก power อีกฮะ แลกเลือดแต่หวดแรงๆครับผม เข้า turn ทางฝั่งของโบอาฮะ มีการแยกตรงออกมาฮะ คำนวณก่อนฮะยังไงดีฮะ และติด2ด้งให้โบอาฮะ character ครับผมขวด 7,000 ฮะมือ5ใบต่ำกว่าจั่วการ์ด1ใบครับผม แล้วปล่อยไปเลยฮะ และไล่อีเวนต์นะครับผมซันเซนเซไคฮะเก็บเอาซันจิกับใต้กองฮะมือ5ใบต่ำกว่าเหมือนเดิมฮะจั่วการ์ดอีก1ใบฮะ คลึงมืออยู่ฮะแล้วติด2ด้งฮะให้โบอาฮะ 7,000 ฮะตีไปที่ leader ครับผม ทางฝั่งร้อย take ไปแล้วผ่าน turn เลยฮะ life เป็น3แล้วผม life พอๆกันฮะสตาร์ทมา life 5เท่ากันนะครับผม มาดูกันครับผมจังหวะนี้เข้า turn ทางฝั่งคุณร้อยฮะ9ด้งแล้วฮะ มีในส่วนของ dragon ลงมา rush ไหมถ้ามีนี่น่าจะแรงอยู่ฮะแต่ว่าแยกด้งแบบนี้อาจจะไม่มี dragon ฮะ เสีย timing ไปนิดนึงเลยครับผม โอ้โหเพราะถ้าได้ dragon ลงมาตี turn นี้ก็แรงพอสมควรนะฮะ และ4ด้ง dragon ฮะตี 9,000 ไปที่ leader เลยฮะหัวหน้าไม่สนใจใครฮะ และลาย4ลงมาครับผมเป็น killer ฮะกดเอฟเฟกของ dragon ฮะย้ายดง2ใบฮะไปติดที่ killer ฮะตีออก9ไปอีกฮะ โอ้โห แล้วได้เคาน์เตอร์ 2,000 ไป3ใบแล้ว 11,000 ฮะ และลาย1ลงมาเป็นเบโรเบตตี้ครับผม เปิด top 5ใบฮะหยิบ dragon ขึ้นมือเลยฮะ มาแล้วครับผม แต่ว่าไว้ turn หน้านะฮะได้ขึ้นมือมาแล้วฮะ ต้องเตรียมการแล้วฮะไม่งั้นหนักแน่นอนฮะเข้า turn ทางฝั่งของ โบอาฮะ10ด้งครับผม มีการถามว่าเล็กน้อยฮะว่าตัวของคิดแอนด์คิลเลอร์ยืนค้าง turn หรือเปล่าไม่ค้างปุ๊บ 5,000 leader เลยอ้าวเขาแพ้ 5,000 นี่คิดกับคิลเลอร์เลยฮะ แล้วติด1ด้งครับ 6,000 ฮะไปที่คิดกับคิลเลอร์ฮะ มือ5ใบต่ำกว่าโจกัส1ใบครับผม แล้วปล่อยไปเลยฮะ ช็อกเล็กน้อยครับผม นึกว่าจะกาดฮะแล้วลงมาเป็นมีฮอกฮะ คอหนึ่งก็ไม่เว้นฮะเก็บกลับใต้กองฮะมือ5ใบต่ำกว่าฮะจั่วการ์ด1ใบจากเอฟเฟกต์ของ leader ฮะ จั่ว turn ละ2ใบฮะ วนนี้มา2 turn แล้วฮะ เข้า turn ทางฝั่งของ dragon นะผม มาฮะ ยังไงดีครับผม แล้วติด2ด้งให้ leader ฮะหวนมา 7,000 ฮะ ไปที่ leader เลยครับผม take มาฮะ แล้วไล่มาเป็นอีวานคอฟฮะเปิด top 3ใบฮะ เลือกลงคณะปฏิวัติได้1ใบฮะลงมาเป็นเบโลเบตตี้ครับผม โอ้โหเปิดไม่ได้ตัวดีๆฮะ แล้วเบโลเบตตี้ฮะเปิด top 5ใบฮะ เช็คมือเช็คโด้งครับผม หยิบขารับขึ้นมาก่อนฮะเป็นน้องโคอาร่าฮะเคาน์เตอร์ 2,000 นะผม แล้วยังเหลืออยู่3ด้งนะฮะ เอาเปิดไว้เฉยๆครับผ่านเลยฮะโอ้ turn นี้ รู้สึกเหมือนจะนิ่งๆไปหน่อยฮะทางฝั่งดราก้อนฮะ และ 5,000 เคาะ lead ฮะ ได้ลินการ์ดมาฮะแล้ว มีฮอกฮะเคาะเลยหรือไม่หรือเปล่าครับผม 9,000 ฮะเคาะไปเลยฮะ แล้วจังหวะนี้ฮะ trigger ฮะลินการ์ดฮะ ทิ้งมือหนึ่งกระโดดลงมาเลยฮะลินการ์ด เอานะฮะ แอบเหนื่อยครับผม อยู่ๆก็บอดงอกฮะ และลายก้าวลงมาฮะเอาลินการ์ดฮะ เก็บใต้ deck ครับผม และลายทัฟฟาก้ารอมาฮะแต่ไม่ได้จั่วนะผมเพราะมือเกินฮะต่อให้ไล่ทัฟฟาก้ารอมาก่อนก็ไม่ได้จั่วนะฮะ มือนี่เหมือนตอนนี้ก็มีประมาณ6ใบได้ฮะ เกินมา1ใบฮะ อยู่ในช่วง timing ที่หลุดอยู่ประมาณนึงฮะ และ 7,000 เคาะมาที่ leader ก่อนฮะแล้วบล็อกไปเลยฮะ กลัวว่าจะโดนลูฟี่ rush ฮะ รีบใช้งาน blocker ก่อนเลยฮะ แล้วลงมาเป็นดราก้อนนะผม ติด2ดงให้ leader หวดมา 7,000 ฮะจังหวะนี้ take มาก่อนฮะ แล้วกดเอฟเฟกต์ของ leader ฮะย้ายไปที่เบตตี้ฮะ และเบตตี้หวดมาอีก 5,000 ฮะ ได้เคาน์เตอร์ 1,000 ฮะ ตามด้วยดราก้อนอีก 9,000 ฮะได้โบอา blocker ไปฮะแล้วผ่าน turn ฮะ โอ้โหลูดมาจน life เหลือศูนย์เลยฮะทางฝั่งโบอาฮะ กลายเป็นว่าต้องปิด turn นี้แล้วหรือเปล่าฮะ ยังไงดีฮะ แยกดงนับความเป็นไปได้เลยฮะมือทางฝั่งดราก้อนตอนนี้มีอยู่3ใบฮะ และ 9,000 ไปที่ leader ก่อนฮะเคาะไปฮะ ทางฝั่งดราก้อน take ไปแล้วคราวนี้ฮะ 11,000 ไปที่ leader ฮะ เอาละฮะ แล้ว take ไปอีกฮะ life เหลือศูนย์ฮะแล้ว8ดงฮะ 13,000 ฮะแล้วเรียบร้อยฮะขาดไม่ไหวฮะผู้ชนะเป็นฝ่ายของ boa hancock นั่นเองครับผม จบเกมกันไปฮะโอ้โห